นะครับเลี้ยง
ครับช่วงนี้ก็
นะครับ ให้กับ อาจารย์ทั้งสามท่านนะครับ
แปดโมงตรงนะครับก็เป็น ช่วงที่รอ
ฉะนั้นบัดนี้นะครับพ่อแม่พี่น้องที่จะมาร่วมนะครับในเรื่องเกี่ยวกับ
ก็จะมี แขกผู้มีเกียรติก็จะเริ่ม
พิธีกรรมต่างๆนะครับในวันนี้ก็ขอเรียนเชิญนะครับที่ได้
ทยอยเข้ามานะครับ แต่ว่าน่าจะเข้ามากัน
เรียนเชิญท่านมาแล้วนะครับก็ขอให้ท่านมานะครับ
เต็มที่ก็ช่วง ช่วงเก้าโมงนะครับเพราะว่าช่วงเก้าโมงก็จะ
ท่านที่ไม่มาก็ไม่สามารถที่จะบังคับท่านได้นะครับก็ขออยาก
เริ่มดำเนินการกัน
จะให้พ่อแม่พี่น้องนะครับให้ความร่วมมือนะที่
ก็พิธีการ เริ่มเก้าโมง
อาจจะมาร่วมในวันนี้นะครับ
น่าจะเก้าโมงเก้านาทีอะไรประมาณนี้
สิ่งอื่นที่ลืมไม่ได้นะครับตอนนี้ประเทศไทยของเรากำลังปล่อยปละละเลยในเรื่องเกี่ยวกับ
ซึ่ง เป็น ฤกษ์ดียามดีนะครับ
โควิดนะครับ
ก็
ผมไปงานไหนตอนนี้ย่อหย่อนมากเพราะว่า
แล้วก็มีการกินเลี้ยงโต๊ะจีนกันก็
กระทรวงสาธารณสุขนั้นนะครับได้เน้นอยู่ตลอดเวลาว่าเราอย่ากาดตก
น่าจะเสร็จประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดสิบเอ็ดโมงแถวนั้นนะฮะเสร็จ
นะครับ
พิธีการนะครับ
แต่ไปทุกงานงานศพงานอะไรก็แล้วแต่นะฮะไม่มีใครใส่แมสเลย
ในช่วงนี้ก็รอรอกันก่อนนะครับ
นะครับ
เอามา หมายความวันนี้อยู่ทั้งวันนี่
ทีม
วันนี้ยังไงวันนี้ไปงานศพนะคะห้าโมงเย็น
ทีมจุดลงทะเบียนนะครับ
เองเองอยู่ทั้งวันใช่ไหมวันนี้ เอง อะไรจะรีบกลับ
มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยครับ
อ่ะให้ จะให้แกตอน
โดยเฉพาะเสื้อเหลือง
ทักทาย
ตรงนี้
นะครับ
ยูทูบก่อนสวัสดี
เลยบอกของขวัญ
ทักทายเอฟซี
ค่ะ
ก่อนเลยใช่ไหม
หน่อยครับครับครับ ครับ
พี่แต๋ว
นี่กรรมการโรงเรียนค่
ครับครับ
น้องมิวบอกว่าจะมอบของขวัญเลยน้องมิวไม่ได้อยู่นาน
ผอเล่าให้ฟังอยู่ แขกบางส่วนก็เริ่มเริ่มมาแล้วนะครับ ก็มีการถ่ายรูปอะไรกันบ้างนะฮะ
ขอเว้า
ช่วงนี้ก็
กับเจ้าสักคำได้บ
ยังไม่ถึง่ พิธีการนะครับ
หรือ ว่านางมีชายคอยรอ หากสาวบอสิพนอมิสา
ก็มีแขก บางส่วน
รา
เดินทางมาถึงแล้วนะครับก็มานั่งรอกัน
โอ
นะฮะ
้
แต่เวลาจะเริ่มจริงๆก็
น้ำพองคลองสวรรค์
เก้าโมงเป็นต้นไปนะครับ
บุพเพ เสกสร ร
เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็
บันดาลให้มาเยือนถิ่น
ยังอยู่
อยากอยู่ร่วมหอริม
ในช่วงรอแขกผู้มีเกียรติ
ร่วมปอไทยหน้าทำกินร่วมฝันจนวันสูญสิ้นหากอยู่กินจนสิ้นลมปรา
ตอนนี้ก็จะมี เสียงเพลงเบาๆจาก
ณ อ่านน้ำพองของดิน
ทีม
ถิ่นแควน
เครื่องเสียงอยู่นะครับ
ขอนแก่น เมืองแคนแห่งแดนอีสาน หลานนภาลัยนะครับท่านแต่งเพลงร้องเพลงด้วยนะครับ
โต๊ะจีนก็ มาจากอำเภอปราสาทนะครับ
ค่ำคืนนี้ครับสิบแปดกันยาหกหนึ่ง
โต๊ะจีนของน้องเบียร์นะฮะบ้านสวนลุงอิดครับ
วันแรกของผม ได้ร้องเพลงที่น้องปอ
ครับผม อาหารอร่อยนะครับ ใช้บริการ
บ่อยค่ะ
ผมใช้บริการของน้องเบียร์นี่บ่อยมาก
ก็เช่นกัน
<laughs> ครับ ครับผม ครับ สวยงามมากเลยนะครับ <laughs>
อะไรที่เขาไม่ขึ้นอะเรา
ทีมต้อนรับนะครับ ทีมลงทะเบียน
ครับก็ถือว่า
พบกับอาซิมนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จ <laughs>
ไปแอบมีใคร ไปคิดเป็นชู้ ที่นอกประตู หัวใจหา ซ่อนความเศร้าของใจ